ก่อนชมคลิปนะคะ ก็ช่วยรบกวนกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ
สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราจะมาพูดกันถึง Super Robot Wars กันค่ะ Super Robot Wars ภาคหนึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของซีรีส์สงครามหุ่นยนต์ ที่เริ่มต้นบนระบบเกมบอย ด้วยรูปแบบการเล่นแบบวางแผน Turn-Based Strategy โดยใช้ตัวเอกจากการ์ตูนหุ่นยนต์หลาย ๆ เรื่องมารวมกัน เริ่มต้นจากการ์ตูนหุ่นยนต์ไดนามิกของโกนากาอิ มาชิงกาเกตเตอร์ และเหล่าโมบิลสูทจากซีรีส์กันดั้มกลายเป็นเกมที่ได้รับความนิยมอย่างมาก จนมีการสร้างต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบัน ในการเล่นภาคแรก ระบบการเล่นยังไม่มีอะไรมากนักค่ะ โดยเริ่มต้นเกมเนี่ยก็จะให้เราเลือก unit หนึ่งในสาม มาชิงก้า เกตเตอร์ แล้วก็กันดั้มค่ะ และตัวผู้เล่นเนี่ยก็จะเลือกเป็นตัวเอกหลัก เมื่อถูกทำลายเกมก็จะ over ค่ะ ก็จะมีคำสั่งพลังจิตของหุ่นยนต์ แต่ยังไม่มีนักบินในการเล่น และใช้การอัปเกรดด้วยการอัพเลเวลเพียงอย่างเดียวค่ะ ส่วนการเพิ่ม unit นะคะ ก็จะเป็นการเลือกใช้คำสั่งเกลี้ยกล่อมศัตรู ซึ่งเป็นการสุ่มค่ะ เอช พี ยิ่งน้อยเนี่ยก็ยิ่งมีโอกาสที่จะได้ unit นั้นสูงนั่นเอง ภายหลังนะคะ ระบบเกลี้ยกล่อมเนี่ยก็เปลี่ยนมาเป็นข้อแม้การเล่น เพื่อให้ได้ unit ลับนั่นเองค่ะ ใน Super Robot Wars หนึ่ง นะคะ ก็มีการนำมาทำเป็นรีเมคอีกครั้งค่ะ บนเครื่อง PlayStation สาม แล้วก็ Vita ระบบการเล่นเนี่ยก็คงไม่ได้สนุกเท่ากับปัจจุบันค่ะ ถ้าเล่นเนี่ยเราก็อาจจะมีหงุดหงิดเวลาชวนเพื่อนมากๆเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เกาลัดก็ขอลาไปก่อนค่ะ และครั้งหน้าจะเอาอะไรมาพูดให้ฟังอีกก็อย่าลืมติดตามกัน อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ